รีวิวไมโครโฟนไร้สาย ราคาประหยัด เสียงระดับมืออาชีพ แบรนด์ maono รุ่น wave t1 mini ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิวไมโครโฟนไร้สายแบบหนีบเสื้อ จากแบรนด์ maono ครับ รุ่น wave t1 mini ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ จะมีเอกลักษณ์เสียงที่แบบใส และมีความเป็นธรรมชาติมากครับ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันครับ จะมีคู่มือการใช้งานอย่างง่ายให้เราได้อ่านกันครับ จะมีสายชาร์จ USB A to C จำนวน 1 เส้นครับ อันนี้จะเป็นตัวเคสชาร์จของ wave t1 mini นะครับ ด้านบนจะมีโลโก้ของ maono ด้วย ตัวเคสชาร์จก็น้ำหนักเบาครับ ด้านล่างเคสชาร์จจะเป็นพอร์ต USB-C สำหรับชาร์จตัวแบตเคสนะครับ พอเปิดตัวเคสจะเจอกับตัวรับสัญญาณ 1 อัน และตัวไมโครโฟน 2 อันครับ ตัวรับสัญญาณมีไฟแสดงสถานะของไมโครโฟนไร้สาย 2 ตัวครับ ด้านล่างจะมีปุ่มสำหรับการเชื่อมต่อ หรือปลดโหมดตัดเสียงรบกวนครับ ด้านข้างตัวรับสัญญาณมีช่องเสียบสำหรับ USB-C ครับ ในกรณีที่แบตมือถือกำลังจะหมดครับ เราสามารถบันทึกวิดีโอและเสียงไมค์พร้อมชาร์จแบตไปด้วยครับ ตัวไมโครโฟนมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาครับ จะมีไฟแสดงสถานะของการเชื่อมต่อครับ ด้านข้างของตัวไมค์จะมีปุ่มเปิดปิดกับเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนครับ ตัวไมโครโฟนสามารถหนีบกับเสื้อผ้าได้ทุกประเภทครับ น้ำหนักของตัวไมค์ 5.9 กรัม เทียบเท่ากับเหรียญ 5 บาทครับ อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือ เราสามารถห่างจากตัวรับสัญญาณได้ถึง 100 เมตรครับ การกด 1 ครั้งจะเป็นการเปิดโหมด AI ตัดเสียงรบกวนครับ ไฟแสดงสถานะตัวไมค์จากสีฟ้าเป็นสีเขียวครับ อีกทั้งมี AI ตัดเสียงรบกวนถึง 4 ระดับ เพื่อให้เสียงที่ชัดใสครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ทั้งแอปของ Maono Link หรือตัวไมค์หรือตัวรับสัญญาณก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบโหมดตัดเสียงรบกวนนอกสถานที่กันครับ ตอนนี้กำลังทดสอบเสียงจากไมโครโฟนไร้สายของแบรนด์ maono นะครับ ที่ Outdoor เยาวราชครับ โดยที่ผมยังไม่เปิดโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวผมลองมาเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนกันครับ ในระดับที่ 1 โหมดสไลด์ ตอนนี้เปิดเสียงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเสียงโอเคไหมครับ ได้ยินเสียงพูดฟังชัดเจนไหมครับ โดยโหมดระดับที่ 1 นะครับ จะเหมาะสำหรับ indoor นะครับ เดี๋ยวเรามา test โหมดตัดเสียงรบกวนระดับที่ 2 กันครับ โหมด moderate เสียงพูดเป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงภายนอกไหมครับ ซึ่งระดับที่ 2 เนี่ยเหมาะสำหรับ outdoor นะครับ เดี๋ยวเราลองมาโหมดตัดเสียงรบกวนระดับที่ 3 ครับ โหมด strong เสียงพูดเป็นไงบ้างครับ ซึ่งโหมดที่ 3 เนี่ยเหมาะสำหรับสิ่งแวดล้อมที่มีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนระดับที่ 4 โหมดซูเปอร์ เสียงพูดเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งระดับที่ 4นะเหมาะสำหรับ สภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังมาก ตอนนี้ก็ test ให้ดู โหมดตัดเสียงรบกวนถึง 4 ระดับนะครับ
Wave t1 mini สามารถตั้งค่าต่างๆ ของไมโครโฟน ผ่านแอปพลิเคชัน Maono Link ได้ครับ ดาวน์โหลดแอปได้ทาง App Store หรือ Play Store ก็ได้ครับ การใช้งานครั้งแรกกับแอปพลิเคชัน จะต้องนำตัวรับสัญญาณ เสียบเข้าไปที่พอร์ต USB-C ที่เครื่อง iPhone หรือ Android ก็ได้ครับ ต่อมาตั้งค่าอนุญาตให้ขณะที่เราใช้ Maono Link อยู่ เราจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนต่างๆครับ เดี๋ยวเราลองหยิบตัวไมโครโฟนมาทดสอบการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันครับ ตั้งค่าอนุญาตให้ Maono Link เข้าถึงไมโครโฟนด้วยครับ เราสามารถปรับเสียงไมโครโฟนเพิ่มหรือลดก็ได้ครับ ตามความต้องการของเรา ด้านบนจะแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของไมโครโฟนที่ 1 และไมโครโฟนที่ 2 ครับ อันต่อมาจะเป็นการตั้งค่าโหมดตัดเสียงรบกวนครับ ซึ่งมีให้ถึง 4 ระดับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เรากำลังบันทึกเสียงอยู่ครับ
เดี๋ยวเรามาทดสอบฟังก์ชันการปรับโทนเสียง4รูปแบบกันครับ อันแรกจะเป็น Voice Enhancer เพิ่มความชัดของเสียงครับ ตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างครับ ชัดขึ้นไหมครับ ตอนนี้ผมปรับโทนเสียงเป็น Brightness นะครับ เสียงโทนสว่าง เสียงออกมาเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ผมปรับโทนเสียงเป็น Warm นะครับ เสียงโทนอุ่น เสียงออกมาประมาณนี้ครับ โทนเสียงสุดท้าย Huskiness เสียงแหบแห้ง เสียงเป็นไงบ้างครับ
เวลาที่เราตรวจเช็คเสียงจากคลิปวิดีโอที่อัดนะครับ เราสามารถตั้งค่าให้เสียงออกจากลำโพงมือถือได้ครับ
ซึ่ง Wave T1 mini มีลูกเล่นในการปรับเปลี่ยนเสียงสนุกได้ถึง 4 รูปแบบครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับ
แบบแรก Uncle จะเป็นเสียงคุณลุงครับ
เสียงแบบที่สอง Goddess จะเป็นเสียงผู้หญิงครับ เสียงแบบที่สาม Baby Voice จะเป็นเสียงเด็กครับทำให้เราย้อนไปในวัยเด็กครับ
เสียงแบบที่ 4 เสียง Original เสียงปกติที่กำลังพูดอยู่ครับ
ส่วนอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ตัวไมโครโฟนใช้ได้นานสูงสุดถึง 6 ชั่วโมง เมื่อใช้งานร่วมกับเคสชาร์จใช้ได้ 30 ชั่วโมงครับ ถ้าแบตไมโครโฟนหมด ชาร์จ 5 นาที ใช้งานได้ 1 ชั่วโมงครับ ถือว่าเพียงพอต่อการถ่าย vlog หรือถ่ายงานในรูปแบบต่างๆครับ
ส่วนราคานะครับ รุ่น Wave T1 mini สำหรับ USB-C ราคา 1,050 บาทครับ
ใช้ได้กับ iPhone 15 ขึ้นไป
iPad Android ที่ใช้ Type C นะครับ ถือว่าเป็นไมโครโฟนไร้สายที่พกพาง่าย ราคาประหยัด และคุณภาพเสียงดีมากครับ ใครสนใจสั่งซื้อ ผมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง nongpppp ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ